สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้พามาชม L3608 ครับผม ตัวนี้สวยมากครับ ตัวนี้อุปกรณ์3ชิ้นนะครับ ดันหน้าผานหลังโรตารี่นะครับดันหน้าเต็มนะครับดันหน้าเต็ม เช็คพร้อมใช้นะครับ สวยๆนะครับยางสวยๆครับ ยางดีทั้ง4เส้นครับ ชั่วโมง 1,200นะครับรถเดิมๆนะครับท่อนคัดไม่เคยผ่านะครับ มีทำสีช่วงล่างครับผม ผานหลังเป็นผานบิ๊กแท็กเตอร์นะครับผาน5ใบ22นะครับ สวยๆครับดู PTO ครับ เต็มๆครับผม พร้อมคอลากนะครับ ด้านหลังไม่มีจุดรั่วซึมครับผม นี่นะครับ ดูครับ ดูหูข้างครับไม่เคยเชื่อมครับหูข้างไม่เคยเชื่อมนะครับหูเหลือเต็มๆครับ อันนี้ซีลเดิมโรงงานนะครับ ฟังเสียงเครื่องดูครับ เสียงนิ่มครับ เดี๋ยวดูขึ้นลงครับ เครื่องแน่นๆครับผม ครับไฮดรอลิกสุดยอดครับ นี่นะครับขึ้นลง ไฟแต่ออกครบปกตินะครับ เช็คพร้อมลุยครับ ตัวนี้เราขายอุปกรณ์3ชิ้นนะครับดูผานหลังครับ ผานหลังก็สวยเต็มนะครับสวยเต็มผาน5ใบ22ครับ ไม่มีจุดรั่วซึมครับเช็คพร้อมลุยครับไฟเลี้ยวไฟท้ายนะครับ ยางเป็นบิดสโตนครับเต็มๆทั้ง4เส้นนะครับ ด้านหน้าก็เต็มๆครับ เครื่องดีเกียร์ดีครับตัวนี้ 315,000 บาทครับอุปกรณ์3ชิ้นโรตารี่สวยนะครับ ครับวิ่งดูครับ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ครับที่ 0817682479 097-9712677 ครับร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม ตัวนี้เช็คพร้อมใช้งานนะครับ สวยๆครับเครื่องแน่นครับ3608ครับ รุ่นยอดนิยมครับผม เดินหน้าถอยหลังคล่องตัวครับ เฟืองท้ายไม่หอนครับ เครื่องแน่นครับ ไฟแต่ปกติครับคัดเดิมนะครับ ตัวนี้ โรตารี่สวยครับ ตัวนี้เดินหน้า8ถอยหลัง8นะครับ ดูโฟวินนะครับการทำงานนะครับ ครับล้อจะสะบัดตรงข้ามกันนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับโฟวินนะครับ นี่นะครับ ดู นี่นะครับคลัตช์เดิมนะครับ เดี๋ยวดูเครื่องด้านในครับ ครับเครื่องเดิมๆนะครับไม่เคยทำนะครับ ครับมาร์กเดิมทั้งคันครับ ดูเครื่องครับเพื่อความมั่นใจให้ลูกค้านะครับ เครื่องไม่มีควันไม่มีไอนะครับเครื่องแน่นครับผม ครับสภาพเดิมๆนี่นะครับสภาพเดิมๆนะครับ ท่อนคลัตช์เดิมนะครับนี่ครับ ดูน้ำครับ ดูให้เห็นกันจะๆไปเลยครับวิ่งมาเมื่อกี้นะครับ นะครับน้ำไม่ดันนะครับ อุปกรณ์สวยนะครับดูดันหน้าครับดันหน้าสวยๆเลยครับ ไม่มีจุดรั่วซึมนะครับลูกหมากแน่นนะครับลูกหมากเดิมนะครับแน่นมากครับ โฟวินทำงานปกติครับ ดูไฟนะครับไฟออกทุกจุดนะครับ ไฟออกทุกจุดนะครับ ดูนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับไฟแต่ออกปกตินะครับ ครับเดี๋ยว นี่นะครับไฟแต่ออกปกตินะครับ สวยๆเลยครับผม สีกระโปรงนี่เดิมๆนะครับสีสวยมากครับ ทางร้านก็เช็ค สีคันล่างให้นะครับ ให้ดูสวยงามนะครับเช็คพร้อมใช้ครับไม่มีจุดรั่วซึมครับผม ตอนนี้ซีลเดิมโรงงานนะครับ PTO ก็เต็มๆครับคอลากสวยนะครับ โรตารี่เป็นตัวนี้นะครับ RX 163นะครับ ตัวนี้ใบก็ถือว่ายังสวยๆอยู่ครับ ใบสวยๆสกีข้างครบนะครับตัวนี้ครับ ด้านหลังไม่มีผุนะครับ ครับเดิมๆครับเจ้าของเดิมรักษาดีมากครับผม อุปกรณ์3ชิ้นนะครับ พร้อมลุยครับ โรตารี่ตาช้างนะครับ ราคา 315,000 บาทครับผม นี่ครับ รถเครื่องแน่นๆครับ ด้านหน้าก็เต็มๆนะครับ ยางก็ดีนะครับ กระโปรงสีเดิมนะครับ ไฟแต่เช็คพร้อมลุยครับ เบาะสวยนะครับ นี่นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อ 081-768-2479 097-971-2677 ครับ ร้านสมคิดการค้า ตั้งอยู่ตำบลหนองแปนอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ลูกค้าสามารถโอนจองออนไลน์ได้นะครับ หรือว่าเข้ามาดูตัวจริงครับ ได้ที่ร้านสมคิดการค้าครับผม สวยๆครับ 315,000 บาทครับ สำหรับ L3608 คันนี้ก็มีประมาณนี้ครับผม สวัสดีครับ